ได้ขนมกันเยอะเลยนะคะ โอ้น้องนางกับเพื่อนๆนะคะ พี่ๆวันนี้มาแจกขนมเพื่อนๆดีอกดีใจกันมากเลยนะคะขอบพระคุณพี่เล็กผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านเมตตาสนับสนุนขนมให้กับเด็ก ๆ ในวันนี้ค่ะนะคะเออเพื่อนๆนักเรียนน่ารักมากๆเลยนะคะ ถือขนมกันทุกคนนะคะ เตรียมแกะหรือยังไหนโชว์ขนมหน่อยลูกนี่นะคะโอเคเอาฝั่งนี้โชว์ขนมหน่อย สวัสดีค่ะอ่ะเด็กๆสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว อ่าวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะน้องนางสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นกระต่ายน้อยนะคะ เจ้าหญิงกระต่ายน้อยนะคะ มาแจกขนมเพื่อนๆนะคะ ได้รับความเมตตาจากพี่ชลวันนะคะ สนับสนุนขนมนะคะ ให้น้องมินนี่แจกในงานวันเด็กให้กับเพื่อนๆนะคะ พี่ๆจะเห็น อ่าเด็กๆใส่ชุดพื้นบ้านพื้นเมืองของเรานะคะ เป็นชุดชาวกุยนะคะอ่ะแถวนี้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ ใกล้ๆเลย อ่า โอเค ค่อยๆแจกให้เพื่อนลูก อ่า <laughs> อย่าแกล้งเพื่อนสิลูก <laughs> แกล้งเพื่อน <laughs> อ่า นะคะ เดี๋ยวไปเอ่อคนละซองก่อนนะคะ หัดให้น้องมินนี่แจกเพื่อนๆไปด้วยนะคะ คุ้นชินกันไปนะคะ เดี๋ยวที่เหลือก็จะให้คุณครูแจกเด็กๆอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ากลัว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  เออ <laughs> แจกใครละนั่นแจกใครล่ะ อ่า โอเค นะคะ น้องนางได้มาแจกขนมเพื่อนๆวัน เอ่อ วันปีใหม่นะคะ วันปีใหม่นะคะ วันเด็กนะคะ รวมๆกันไปเลยอะ ลุงอ้วนสลับขนมด้วย เอออะไรเก็บขึ้นหน่อยลูก เออ สลับขนมไปด้วยนะคะ มีขนมหลากหลายเลยนะคะ โอเค อ่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาแจกขนมเพื่อนๆเยอะเลยนะคะ พี่ๆขา นี่ โอ้น้องนางนอนลงด้วย นอนลงแจกขนม นอนลงแจกขนมค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้คุณครูช่วยแจกไหมคะ ให้คุณครูช่วยแจกไหม อ่า คุณครู คุณครูช่วยแจกหน่อยนะคะ อ่า เดี๋ยวให้คุณครูช่วยแจกด้วยนะคะ น้องนางก็มาให้กำลังใจนะคะ คุณครูนะคะ <laughs> วันนี้ไม่อยากแจกเพื่อนๆเลยห่วงของกินเหลือเกินนะคะ อ่า แจกขนมกันไปเลยนะคะ อิ่มๆกันไปเลย ได้กันคนละสองสามชิ้นแน่นอนนะคะ แต่คุณครูบอกว่าเดี๋ยวไว้แจกเด็กๆก่อนกลับบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ นี่ โอ้ชุดพื้นเมืองพี่ๆดูค่ะรูปหล่อมากเลยนะคะ เป็นเอ่อผ้าไหมนะคะ ชุดพื้นเมืองหมู่บ้านช้างของเรานะคะ เราเรียกว่าเอ่อ ชุด เขาเรียกว่าชุดอะไรนะจำไม่ได้แล้ว <laughs> อ่านี่นะคะ โอเค คุณครูแจกเลยค่ะ อ่า คุณครูช่วยแจกด้วย นี่นะคะ ให้คุณครูช่วยแจกนะคะ พี่ๆอ่าลุกเลยลูกลุกเลย โอ้ได้ขนมทุกคนเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่เล็กมากๆเลยนะคะ ที่ท่านสนับสนุน ขนมโอ้นั่งเก็บให้พี่นิกหน่อยลูกเก็บ สนับสนุนขนมนะคะ ให้กับ เด็กๆน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านตากลางนะคะ ดีใจเลยนะคะนี่ใส่กันสองกระเป๋าเลยนะคะอ่า น้องตาแป๋วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆอยู่ข้างหลังนะคะ วันนี้เพื่อนๆมาเยอะเหลือเกินกลัวนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ น้องๆใส่ผ้าถุงนะคะ นี่ ใส่มาวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นะคะ นี่นะคะ ไปคุณครูคนสวยนะคะ ช่วยแจกขนมให้กับน้องๆนักเรียนนะคะ อ่า ว้าวเพื่อนๆตาแป๋วมาแล้วนะคะ เพื่อนๆอนุบาลตาแป๋วมาแล้วค่ะ โอ้ เพื่อนรักของตาแป๋วสวัสดีครับก่อน เอ้ยหุ่นเดียวกันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนรักของหมูอ้วนนะคะ เพื่อนรักของหมูอ้วนอ่า ให้คุณครูแจกให้นะคะ อ่า <laughs> นี่นะคะ จะเหลือเหลือแบบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ <laughs> อ่านะคะ นี่ ค่ะ <laughs> เออครับผมเด็กๆก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ ได้ขนมนะคะ คือจะได้กันคนละสองถึงสามห่อแน่นอนนะคะ แต่ว่า เอ่อตอนนี้นะคะ แจกกันคนละห่อก่อนนะคะ ดูน้องๆนักเรียนนะคะ แต่นี่ยังเต็มลังอยู่เลยนะคะ ก็น่าจะได้เด็กๆประมาณสองถึงสามห่อต่อคนนะคะ อิ่มอร่อยกันทุกคนแน่นอนนะคะ พี่ๆนี่นะคะ โอเค ไหนโชว์ขนมด้วยลูก ใครได้ขนมอะไรโชว์ขนมด้วย ไหนโชว์ขนมด้วยลูก นี่ ได้ขนมกันเยอะเลยนะคะ โอ้ น้องนางกับเพื่อนๆนะคะ พี่ๆ วันนี้มาแจกขนมเพื่อนๆดีอกดีใจกันมากเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่เล็กผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านเมตตาสนับสนุนขนมให้กับเด็กๆในวันนี้ค่ะนะคะ เออเพื่อนๆนักเรียนน่ารักมากๆเลยนะคะ ถือขนมกับทุกคนนะคะ เตรียมแกะหรือยัง ไหนโชว์ขนมหน่อยลูก นี่นะคะ โอเคเอาฝั่งนี้โชว์ขนมหน่อยโอ้ ดีใจเลยโอเคน้องมินนี่ไปแล้วบ๊ายบายน้องด้วยบ๊ายบาย น้องไปแล้วบ๊ายบายค่ะ อ่าน้องนางบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบายเพื่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ โอ้ ร้องขู่เพื่อนไว้เลยร้องขู่เพื่อนไว้เลย อ่าอ่ะสวัสดีค่ะคุณครูด้วย สวัสดีค่ะคุณครูหรือยัง บ๊ายบายคุณครูก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เออสวัสดีค่ะคุณครู โอเคค่ะเพื่อนรักหนึ่งคนนะคะมาแอบนอนหลับอยู่ตอนนี้เองโอ้ได้ขนมมา เอ่อ กับน้องมินนี่นะคะโอ้หุ่นเหมือนกันเลย น่ารักจังเลย เอออนุบาลคุณครูกระซิบบอกมาว่าน้องอนุบาลรุ่นน้องมินนี่เลยนะคะนี่โอ้ยน่ารักจริงๆค่ะไหนโชว์ขนมหน่อยลูกโชว์ขนมหน่อยนี่ <laughs> เพิ่มเติมนะคะพี่ๆหลังจากที่น้องมินนี่ได้แจกแล้วนะคะลำดับต่อไปคุณครูก็จะแจกเพิ่มเติมนะคะนี่นะคะได้เพิ่มกันเลยค่ะคนละสองถุงสามถุงไปเลยนะคะพี่ๆก็แจกเพิ่มไปจนกว่าขนมจะหมดนะคะ นี่นะคะคุณครูก็ได้แจกไปเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆขอบพระคุณพี่เล็กผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านเมตตาสนับสนุน ขนมอร่อยๆให้กับเด็กๆในวันเด็กย้อนหลังนะคะ อ่า แจกเลยแจกเลยนะคะได้ทุกคนแน่นอนค่ะนะคะ คุณครูแจกให้น้องๆนักเรียนได้กันทุกคนแน่นอนนะคะ นี่ <laughs> เด็กๆจะได้ขนมที่ไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณครูก็จะสังเกตดูนะคะว่าเด็กๆคนนี้ได้ขนมอย่างนี้ไปแล้วอย่างอื่นก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะคะอ่าจะได้ขนมที่หลากหลายนะคะกินอร่อยอร่อยเลยเนาะ อ่า <laughs> นี่ค่ะชุดน้องๆนักเรียนทั้งชายและหญิงน่ารักมากเลยนะคะพี่ๆ โอ้โห อ่า ไปแล้วค่ะ <laughs> มาทางนี้ด้วยลูกมาทางนี้เลยโอ้ <laughs> ต่อเป็นสองแถวเลยนะคะ อ่า มาแจกขนมค่ะ <laughs>
เอาไปให้คุณครูแล้วไหม
โอเคค่ะ นี่นะคะ อุ้ยชุดเด็กๆน่ารักมากเลยค่ะพี่ๆเป็นชุดพื้นเมืองนะคะชุดชาวกุยของเรานะคะคิดออกแล้วนะคะเมื่อกี้จะบอกพี่ๆว่าเป็นชุดชาวกุยนะคะลืมนะคะตอนจะแจ้งพี่ๆจริงๆนะคะ เออ น้ำครับพี่เขาฉีดน้ำแล้ว อ่า <laughs> หมดหรือยังโอ้ เออ อ่าเหลือสุดหล่อเหลือสุดหล่อนะคะ <laughs> ครับหมดแล้วค่ะอืมโอ้โหหนุ่มหล่อนายแบบค่ะพี่ๆดูค่ะดูชุดค่ะชุดชาวกุยนะคะหนุ่มๆเออเขิน <laughs> น้องๆบอกว่าพี่นิกครับอยากเห็นผมในโทรศัพท์จัดให้เลยนะคะกินขนมด้วยขนม ครับขนมอร่อยไหมลูก เอออร่อยไหมครับไอโฟน โอ้ โอ้ ไหนโชว์ขนมหน่อยครับโชว์ขนมหน่อย เออ ครับไปแล้วครับผมดูค่ะดีใจวิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะได้ขนมไปแล้วค่ะ <laughs> น่ารักนะคะพี่ๆเด็กๆเป็นน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านตากลางของเรานะคะท่านใดอยากจะให้กำลังใจเด็กๆแจกขนมแจกอุปกรณ์การเรียนอย่างไรก็แจ้งได้เลยนะคะหรือว่าจะ ทักเอ่อ Facebook Fanpage นะคะโรงเรียนบ้านตากลางได้เลยนะคะติดต่อทางคุณครูได้เลยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะไปดูตาแป๋วเลยเดินถึงบ้านหรือยังนะ มาแล้วค่ะถึงบ้านแล้วพอดีแม่นิกอุ้มชุดมาให้ลูกด้วยนะคะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องนางทำไมมาแรงจังเลยลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อจ๋าพ่อจ๋า อุ้ย โอ้ยคิดถึงพ่อแรงนะคะคิดถึงกันแรงอ่ะพ่อกอดก่อนลูกเออพ่อกอดก่อน โอ้ยคิดถึงแรงค่ะคิดถึงแรงโพด ห่างกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะอุ้ยมันคิดหอดกันแห้งแท้เนาะนะคะ คือมันคิดหอดกันแห้งแท้ มันหักพ่อแห้งแท้เนาะนะคะ เอากินก้อนลูกเดินทางมาไกลตั้งสองร้อยเมตรนะคะ ขออนุญาตเติมพลังกันหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋า อ่า เอ้ยไหนว่าคิดถึงพ่อล่ะลูก คิดถึงพ่อหรือคิดถึงอาหารที่บ้านล่ะเนี่ย โอ้ยอ่ะเดี๋ยวเรา ให้พ่อ ดื่มน้ำซะก่อนนะคะ วันนี้นะคะจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่ได้รับความเมตตานะคะจากเอ่อพี่เล็กนะคะสนับสนุนนะคะ ขนมให้กับเด็กๆน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านตากลางนะคะเพื่อนพี่น้องของแป๋วแหววนะคะ เพื่อนพี่น้องของแป๋วแหววนะคะขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะที่ท่านเมตตานะคะเด็กๆนะคะขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะคะขอให้ท่านเ, เจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีตลอดไปเลยนะคะขอบพระคุณพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเลยนะคะที่ส่งกำลังใจให้กำลังใจกับครอบครัวของเรานะคะ น้องนาให้พ่อกินอิ่มก่อนลูก โอ้ยทำไมจะชอบแกล้งพ่อเหลือเกินอ่ะพ่อร้อนนะคะวันนี้อากาศหนาวก็จริงค่ะแต่ว่าตอนบ่ายเนี่ยร้อนนะคะ โอเคค่ะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรน้องต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ